สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในช่องดัมซิ่งดินระเบิด เดี๋ยวเราพามาชมนะครับเจ้าร้อยห้า ไอ้ร้อยห้าตู้เอนะครับฉายาก็ร้อยห้าบ้าพลัง เสียคริสคนขับครับ ควบคุม control ส่วนอีกคันนะครับ โรเบิร์ต อ๋อ จวดพี่น้องจวด นี่ทุ่งนี้หมดแน่นอนครับนี่ ไม่เหลือ นี่ เกี่ยวสะอาด นะครับ เกี่ยวสะอาดสะอ้าน ถ้าติดต่อทีมงานเรานะครับรับรองว่าเร็วประทับใจแน่นอน เออเรามีอยู่สองคันครับจะเป็นร้อยห้านะครับ รถที่คล่อง นะครับคล่อง คล่องตัวมากสำหรับเจ้าร้อยห้า ไม่เล็กไม่ใหญ่ ใช้ไรแน่นอนครับ นี่ อันนี้ครับปีที่สองครับคันนี้ ปีที่สอง ดูครับเกลียวสะอาดสะอ้านนะครับ เกลียวต่ำเกลียวสูงเราเกลียวให้ได้หมด โยดูโตบ่อยโบเบิด คันนี้เงียบกริบ แต่คันเสียคริสนี่เจ็ดปีแล้วครับ ก็จะได้ยินเสียงป้องปังป้องปังหน่อย สภาพเจ็ดปีกับสองปีนะครับ นี่คูโบต้าถ้าดูแลเขาดีๆก็ จวดพี่น้อง ระบบการซ่อมบำรุง ง่ายนะครับ ดูแลไม่ยากกุญแจเบอร์สิบสองเนี่ย ถอดได้ทั้งคันเขาว่างั้น คูโบต้า เอถ้าพวกที่เล่นรถ แถวแถวบ้านเราก็ ซ่อมไม่ค่อยเป็นก็นี่เล่นพวกนี้เลยครับ ซ่อมง่าย อะไรมีทั่วไปครับคูโบต้า ตามท้องตลาด หนึ่งปีเกี่ยวประมาณยี่สิบวัน รถเกี่ยวข้าว สมัยแต่ก่อนก็คือ เกี่ยวได้เป็นเดือน นะครับแต่ละคันก็จะทำได้อยู่ประมาณเป็นพันไร่ ต่อคัน แต่ทุกวันนี้ก็รถเยอะ นะครับรถเยอะแล้วก็ ปีหนึ่งก็น่าจะอยู่ได้ที่ประมาณห้าร้อยกว่าหกร้อย นะครับ หก หกร้อยเจ็ดร้อยอย่างมากเอาตีให้อย่างมากเลยเจ็ดร้อย นี่ ปีนี้ก็ถือว่า ฝนมา มาดีช่วงปลายปลายครับปลายปลายนี่ น้ำจะมาช่วงปลาย นาดอน นาดอนก็ ดีครับ นี่ออกรวงดีข้าวไม่ล้ม แต่ถ้าจะเป็นนาลุ่มนี่ก็จมน้ำเลยครับ ช่วงข้าวออกรวง ช่วงข้าวจะเก็บเกี่ยวนี่ฝนมา เนี่ยมันคล่องตัวครับ ไปแบบปวดปาดปวดปาดเลยครับถ้าทำช่วงล่างดีๆนะครับช่วงล่างเดิมๆหรือว่าดีๆก็ เร็วคล่องตัว ฝีมือก็ใช้ได้ครับโรเบิร์ต นี่ลูกค้าติดใจเลยครับไปเกี่ยวข้าวจมน้ำให้เขา เพราะว่าใจเย็นครับไปเรื่อยๆก็บอกว่างั้นแล้วก็เกี่ยวได้ข้าวสะอาดสะอ้าน ต้องมีประสบการณ์นะครับการเกี่ยวข้าว อันนี้โรเบิร์ตก็ผ่านชั่วโมงบินมาเยอะอยู่ครับ อันนี้ก็ นี่ อ่านเกมอ่านอะไร ได้นี่ก็ การขับนี่ขับไม่ยากนะครับแต่ว่าการอ่านเกมนะครับ การดูหน้างานการอ่านเกมงานว่าจะต้องไปแนวไหนอะไรยังไงนี่ มันอยู่ที่สมองและไอเดีย แต่เรื่องการขับคุม control นั้นใครๆก็หัดไม่ยากนะครับสำหรับคูโบต้า รถก็ทำมาให้ขับง่าย นะครับเกี่ยวง่าย ดูครับการเก็บข้างเก็บอะไร การเกี่ยวมีต้นมงต้นไม้นะครับจะต้องหลบยังไง นี่ เดี๋ยวครับ ครับ คนละคันเลยครับไม่ได้เปลี่ยนครับเกี่ยวกันทั้งวันทั้งคืน ส่วนมากกลางคืนก็เราก็จะไม่ค่อยได้เกี่ยวเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเอากลางคืนด้วยแล้วครับ เพราะว่ามันคิวแน่นเหลือเกิน นี่วันนี้ก็จะเก็บทุ่งนี้แหละครับเอาให้หมดเลย แล้วพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นไปอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่กินเป็นโซนโซนไปครับ วันนี้พามาชมครับ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า ดี ซี ร้อยห้า เอ็กซ์ ปีนี้ข้าวก็ สวยนะครับ ไม่ขี้เหร่ แต่ว่าราคาข้าวเนี่ยรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาฝากติดตามด้วยนะครับร้อยห้าบ้าพลังครับ ทีมงานของเสียคริสหรือว่าดัมซิ่งดินระเบิดครับ สวัสดีครับ